ค่ะ และอีกเทคนิคนึงนะคะที่ทำให้ได้คะแนนเยอะ ก็อย่างเช่น เมื่อกี้บอกแล้วเราเติม s es ed ing ก็ได้นะคะ อย่างในที่นี้ bad แปลว่าเลวใช่ไหมคะอ่าแปลว่าคนเลวก็ได้อ่ะเราเติม s bad เนาะทีนี้เราเติม s แล้วเราเติมลงมาด้านล่างนี้ได้ด้วยนะเราก็จะได้คะแนนทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งอืมแนวนอนเนี่ยเราได้สามอันนี้ใช้เออไม่ใช่อ่าสามสี่ห้าหกเจ็ดนะได้เจ็ดละนะอ่าได้เจ็ดแล้วก็อันนี้ต่อค่ะนี่ S I D E ได้อีกเนาะมีตรงไหนโดนบ้างเออนี่นี้โดนนะคะ triple letter letter คือตัวอักษรใช่ไหม triple คือคูณสาม สองคูณสามได้หกนะเจ็ดแปดเก้าบวกไปอีกเก้าเพราะฉะนั้นรอบนี้รอบเดียวเราได้ไปสิบหกเลยเนาะอืมอย่างที่บอกก็ต้องมีเทคนิคนะคะ เช่นเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้นะคะ เราลง S นี่ต่อได้เลยจะมีสองทางแบบนี้นะคะ ก็จะได้คะแนนสองทางไปนะโอเค